เราเรามาดูทางกันนะครับทา ทำไมทำไมมือเป็นอย่างนั้นน่ะ พี่พี่ทำได้ปะเนี่ยดูดูมือดิ แล้วแล้วก่อนได้ทอดไปยังอ่ะ นี่คือการ การใช้ทาทุบหัวครับ ไหนลองเอามาทุบดิ
ปืนก็อยู่ที่หลังด้วยปอ
ผมไม่เห็นปืนอยู่ที่หลังอ่ะ
ภาพในจอปืนอยู่ที่หลังอยู่
แต่ผมเห็นถือปืนอยู่ ลองชกดิลองชกผม
มือถือกรรไกรด้วยไม่ใช่ถือปืนด้วยในในจอคอม
เราพี่ลองลองลองทุบลองทุบ แทงผมไม่เข้าพี่
<laughs>
แทงผมไม่เข้า ดูดิ
เออเลือดไม่สาดเลย
แล้วเลือดลดไหมน่ะ
รถรถรถเลย
จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้